สวัสดีค่ะ Krupipi นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยฤดูกาลค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเกิดฤดูกาลค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลย ฤดูกาลคือโลกหมุนตัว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 รอบดวงอาทิตย์เกิดเป็นฤดูกาลประเทศไทยมีสามฤดูสามฤดูสามฤดูฤดูร้อนและฤดูฝนและก็ฤดูหนาวฤดูกาลคือโลกหมุนตัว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 รอบดวงอาทิตย์เกิดเป็นฤดูกาล ประเทศไทยมีสามฤดูสามฤดูสามฤดู ฤดูร้อนและฤดูฝนและก็ฤดูหนาว ค่ะจากเพลงที่เราได้ร้องและเต้นกันไปนะคะ ในเนื้อเพลงได้พูดถึงอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะในเนื้อเพลงนะคะ ได้พูดถึงเกี่ยวกับการเกิดฤดูกาลค่ะ ว่าการเกิดฤดูกาลนะคะ เกิดจากการที่โลกนะคะ หมุนรอบดวงอาทิตย์ค่ะ จึงเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆ แล้วประเทศไทยมีกี่ฤดูคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะในประเทศไทยนะคะ มี 3 ฤดูค่ะ ได้แก่ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะเด็กๆ
นิทานเรื่อง น้อยหน่าขี้สงสัย ตอนนี้บ้านของน้อยหน่า ฝนกำลังตกลงมา น้อยหน่าสงสัย
ทำไมเดือนก่อนยังรู้สึกว่าอากาศร้อนมากๆอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่ แต่รู้สึกเย็นสบายเมื่อฝนตกลงมา
น้อยหน่าจึงไปถามคุณแม่ว่า
คุณแม่คะ ทำไมเดือนที่ผ่านมาถึงร้อนกว่าเดือนนี้คะ
คุณแม่จึงบอกน้อยหน่าว่า ก็เดือนที่ผ่านมาเป็นฤดูร้อนนะสิ อากาศถึงร้อนกว่าเดือนนี้ ซึ่งเดือนนี้กำลังเป็นฤดูฝน ฝนตกลงมาจึงทำให้รู้สึกเย็นสบาย
แล้วฤดูคืออะไรล่ะคะคุณแม่
น้อยหน่าถาม คุณแม่จึงอธิบายน้อยหน่าดังนี้ ฤดูก็คือฤดูกาล ซึ่งฤดูหมายถึง ส่วนของปี แบ่งตามลักษณะของอากาศ ส่วนคำว่ากาล หมายถึง เวลา ดังนั้นฤดูกาลจึงหมายถึง ช่วงในแต่ละปีที่แบ่งตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งโลกของเราหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงอาทิตย์ เมื่อโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่ต่างกัน จึงทำให้แสงของดวงอาทิตย์ตกกระทบบนผิวโลกเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา และทำให้พื้นที่ต่างๆบนพื้นโลกมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันไป เราจึงสามารถแบ่งฤดูกาลต่างๆได้จ้ะ
แล้วฤดูกาลในประเทศไทยมีกี่ฤดูคะ
น้อยหน่าถาม ประเทศไทยจะมีทั้งหมด 3 ฤดูจ้ะ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ซึ่งฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม และฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นในบางเดือนจึงมีอากาศแตกต่างกันไปจ้ะ เช่น เดือนที่ผ่านมาเป็นฤดูร้อน อากาศก็จะร้อนอบอ้าว ส่วนเดือนนี้เป็นฤดูฝน ฝนตกลงมาก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย และอีก 3-4 เดือนข้างหน้าก็จะถึงฤดูหนาว ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกหนาวเย็นได้จ้ะ คุณแม่ตอบน้อยหน่า
อ๋อค่ะคุณแม่ ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าฤดูกาลเกิดขึ้นได้อย่างไร และประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ฤดูค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่อธิบายให้หนูฟังค่ะ
จากนิทานที่เราได้ฟังกันไปนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าการเกิดฤดูกาลเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ ค่ะฤดูกาลนะคะเกิดจากการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะเกิดฤดูกาลต่างๆค่ะ ค่ะในประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมด 3 ฤดูได้แก่ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ฤดู วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมวาดภาพระบายสีฤดูกาลในประเทศไทยค่ะ หลังจากที่เด็กๆวาดภาพระบายสีเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วนำเข้าไปส่งในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชมกันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย